อยากลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน RMF SSF แต่จะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมและตอบโจทย์มนุษย์เงินเดือนอย่างเรามากที่สุด ใครที่กำลังมีความสับสนเกี่ยวกับการเลือกกองทุนลดหย่อนภาษีทั้งสองประเภทนี้ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกันครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission Invest ผมชัดภูริวัฒน์ครับ เมื่อถึงปลายปีเรื่องที่มนุษย์เงินเดือนกังวลนะครับรองลงมาจากเงินโบนัสเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเสียภาษี ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณภาษีว่าเงินเดือนอย่างเราเนี่ยต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราจะวางแผนการจ่ายภาษีอย่างไร หรือแม้แต่จะลดหย่อนภาษีอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งถ้าใครเคยลองศึกษาเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีเนี่ยก็คงจะพอได้ยินมากันบ้างนะครับว่าเราสามารถลดหย่อนภาษีได้หลากหลายวิธี ตั้งแต่การซื้อประกัน การลงทุนในธุรกิจ Social Enterprise เพื่อสังคม การบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง การซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีนะครับ อย่างเช่น RMF SSF ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและสามารถลดหย่อนได้มากที่สุด ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้หรือไม่ครับว่าถ้าหากเราวางแผนดีๆ การซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีอย่าง RMF SSF เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดภาษีได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ แต่การจะเลือกกองทุน RMF SSF เนี่ยอย่างไรให้ตอบโจทย์และเหมาะสมกับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มือใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนพอสมควรนะครับ วันนี้เราจึงจะมาพูดถึงประเด็นที่ตอบคำถามยอดฮิตในใจหลายๆคนกันครับ ประเด็นที่1นะครับเปรียบเทียบแบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับ RMF และก็ SSF เนี่ยเลือกกองทุนแบบไหนดี ด้านระยะเวลาในการถือครองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้เงื่อนไขก่อนนะครับ ว่ากองทุน RMF SSF เนี่ยเป็นกองทุนที่ต้องลงทุนระยะยาวนะครับ ตามเงื่อนไขของสรรพากร อย่างกองทุน SSF เนี่ยต้องถือครองอย่างน้อยเนี่ย10 ปีเต็มนะครับ แบบวันชนวันเลย แล้วก็กองทุน RMF เนี่ยก็ต้องลงทุนต่อเนื่องในทุกปีนะครับ เว้นได้ไม่เกิน1ปีนะครับ เว้นได้ในเฉพาะปีที่เราเนี่ยไม่มีรายได้เท่านั้นนะครับ และก็ไม่เกิน1ปีด้วย ถือครองไม่น้อยกว่า5ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ซื้อครั้งแรกและขายได้ตอนอายุครบ55ปีบริบูรณ์ครับ ด้านจำนวนเงินลดหย่อนภาษีนะครับ ตามเกณฑ์การลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ย กองทุน RMF แล้วก็ SSF เนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเนี่ย 30% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่า RMF เนี่ยลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ส่วน SSF เนี่ยลดหย่อนได้ไม่เกิน 200,000 บาท และ เมื่อรวมกองทุน RMF SSF แล้วเนี่ยจะลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 500,000 บาทครับด้านเกณฑ์ในการซื้อแต่ละบลจ.นะครับมีเกณฑ์ในการเข้าซื้อเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นกองทุน SSF ของบลจ.กรุงไทยนะครับไม่มีจำนวนซื้อขั้นต่ำมีเพียงเงิน1บาทเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับส่วนกองทุน RMF นะครับมีขั้นต่ำ500 บาทนะครับแต่ความแตกต่างเนี่ยก็คือถ้าเราซื้อกองทุน SSF เนี่ยเราไม่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีนะครับในขณะที่กองทุน RMF เราต้องซื้อต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ยปีเว้นปีเว้นในปีที่เราไม่มีรายได้นั่นเองนะครับจนถึงอายุ55ปีครับสรุปคือถ้าเราเสียภาษีในจำนวนที่สูงเนี่ยต้องการลดหย่อนภาษีให้ได้มากกว่า 200,000 บาทเนี่ยกองทุน RMF นะครับจะเหมาะสมกับเรามากกว่านะครับในขณะที่ถ้าเราเนี่ยไม่อยากซื้อกองทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับการซื้อกองทุน SSF ครั้งเดียวเนี่ยแล้วถือครองไปให้ครบ10ปีเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์กับเรามากกว่านะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้ซื้อควรพิจารณาเรื่องอายุนะครับเช่นอายุน้อยกว่า45อาจจะเหมาะกับ SSF มากกว่า RMF ครับเพราะไม่ต้องรอถึงอายุ55ปีก็ขายได้นะครับ หรือจำง่ายๆครับถ้าเราอายุน้อยเนี่ยก็เหมาะกับ SSF มากกว่านะครับถ้าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยก็เหมาะกับ RMF ครับประเด็นที่2นะครับเลือกกองทุนลดหย่อนภาษี RMF SSF แบบไหนให้เหมาะกับเรานะครับปัจจุบันกองทุนลดหย่อนภาษี RMF SSF เนี่ยมีหลากหลายธีมให้เราเนี่ยได้เลือกซื้อนะครับแต่ถ้าหากใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจากจำนวนกองทุน RMF แล้วก็ SSF ที่มีอยู่เป็นหลักร้อยกองทุนในตลาดนั้นเนี่ยเราควรเลือกกองทุนแบบไหนนะครับวันนี้เนี่ยมีข้อมูลจากกรุงไทย Next Invest มาฝากกันครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักระดับความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับและเป้าหมายทางการเงินก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยเน้นลดหย่อนภาษีไม่ต้องมีผลตอบแทนที่หวือหวามากหรือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีควบคู่ไปกับสิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีนะครับและสามารถรับความเสี่ยงได้มากขึ้นถ้าเราเป็นสายความเสี่ยงต่ำเนี่ยไม่ชอบความผันผวนที่สูงและต้องการซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีเป็นหลักนะครับก็แนะนำให้ลงทุนในกองทุนตราสารหนี้คุณภาพดีนะครับที่มีความมั่นคงในระดับ investment grade นะครับและระดับความเสี่ยงเนี่ยควรอยู่ระหว่าง1นะครับก็คือความเสี่ยงต่ำเนี่ยไปจนถึงระดับ4นะครับความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำครับถ้าเราเป็นสายเน้นการเติบโตนะครับอยากให้เงินงอกเงยมากกว่าการซื้อตราสารหนี้เนี่ยสามารถรับความเสี่ยงและความผันผวนได้สูงเนี่ยก็แนะนำให้ลงทุนในกองทุนหุ้นต่างประเทศนะครับที่มีโอกาสเติบโตสูงนะครับโดยต้องคัดเลือกหุ้นเนี่ยที่มีคุณภาพสูงรู้จักการศึกษาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะครับจนรู้ว่าหุ้นนั้นเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีโอกาสเติบโตครับ แต่สำหรับคนที่อยากเติบโตแต่ว่าไม่รับความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็แนะนำให้ลงทุนในหุ้นไทยนะครับที่มีโอกาสเติบโตและสามารถหาจังหวะที่ดีในการลงทุนได้ครับสุดท้ายคือคนที่อยากลงทุนในกองทุน SSF แล้วก็ RMF ให้เป็นพอร์ตหลักนะครับก็ควรกระจายการลงทุนในหลากหลายธีมกองทุนนะครับจากหลากหลายประเทศแล้วก็อาจจะต้องมองหาผู้บริหารกองทุนเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถดูแลและก็ปรับพอร์ตของเราได้เหมาะสมกับทุกสภาวะตลาดได้นะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยการเลือกกองทุน RMF SSF เนี่ยเพื่อลดหย่อนภาษีเองนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่เรามีตัวช่วยในการลงทุนในกองทุน RMF SSF นะครับที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือฟีเจอร์ Next Invest บนแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ของธนาคารกรุงไทยนะครับจุดเด่นของแอปนี้เนี่ยก็คือมีการรวมทุกสินทรัพย์การลงทุนไว้ในแอปเดียวทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับกองทุนตราสารหนี้พันธบัตรออมทรัพย์ หุ้นกู้แล้วก็ทองคำนะครับลงทุนง่ายนะครับแล้วก็ยังมีกองทุนรวมที่คัดสรรธีมเด่นนะครับจาก9บลจ.ชั้นนำมารวมไว้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสายตราสารหนี้นะครับเน้นเสี่ยงต่ำนะครับสายอินเทนนะครับเติบโตดีกับหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นไทยนะครับเติบโตไวหรือว่าจะเป็นคนที่ต้องการสร้างพอร์ตกองทุนลดหย่อนภาษีให้เป็นพอร์ตการลงทุนหลักของตัวเองนะครับแอปนี้เนี่ยก็มีกองทุนรวมที่บริหารการจัดการโดยบริษัทในเครือนะครับของ Fidelity International นะครับที่เป็นมืออาชีพระดับโลกด้านการลงทุนที่คอยปรับพอร์ตให้นะครับสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและก็ตลาดนะครับและหลังจากที่ลองใช้งานแอปนี้แล้วเนี่ยก็พบว่าอีกจุดเด่นที่ชอบมากๆเลยนะครับคือตัวแอปนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับง่ายมากๆนะครับเพียง2นาทีก็ลงทุนได้แล้วนะครับไม่ต้องใช้เอกสารอีกทั้งเนี่ยยังสามารถเข้าถึงทุกสินทรัพย์ทั่วโลกด้วยต้นทุนเพียง100บาทนะครับเฉพาะกองทุนที่ไม่มีขั้นต่ำนะครับนอกจากนี้ที่ชอบมากๆเนี่ยคือ Next Invest เนี่ยมีกูรูด้านการลงทุนจากทีมกรุงไทย CIO Office มาช่วยแนะนำการลงทุนให้เราอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องมีความรู้เฉพาะทางเนี่ยก็สามารถลงทุนได้อย่างมืออาชีพนะครับและหากใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อกองทุนตัวไหนนะครับเพื่อวางแผนจัดการเรื่องภาษีปลายปีนี้เนี่ยทาง Next Invest ก็มีเมนูไฮไลท์กองทุนที่แนะนำนะครับสำหรับ SSF RMF ให้ด้วยนะครับในแอปกรุงไทย Next ลองเข้าไปดูลองเข้าไปใช้งานกันได้นะครับซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างการซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีโดยใช้ฟีเจอร์ Next Invest บนแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งผมเนี่ยมีความคิดเห็นส่วนตัวว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากมีพอร์ตกองทุนลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือไม่ก็ตามนะครับซึ่งแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยก็มีกองทุน RMF SSF เนี่ยให้ทุกคนเลือกสรรกันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสายเสี่ยงต่ำนะครับ KTS Plus SSF RMF 4 นะครับสายหุ้นต่างประเทศก็จะมี KT เวียดนามนะครับ SSF RMF สายหุ้นไทยเนี่ย KT Set 50 RMF นะครับหรือว่าจะเป็นกองทุนรวมผสมก็มีเช่นกันนะครับ KTWC Series SSF ครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยทางแอปกรุงไทย Next เนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษรับกองทุน KTS Plus A มูลค่า 100 บาทฟรีนะครับเมื่อซื้อกองทุน SSF หรือว่า RMF ของบลจ.กรุงไทยที่ร่วมรายการครบทุกๆ 50,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับรับ Starbucks Card e-คูปอง 100 บาทนะครับเมื่อเปิดบัญชีกองทุนผ่านแอปกรุงไทย Next จำนวน 20,000 สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับ แต่ขอย้ำนะครับว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับควรศึกษาการลงทุนให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ในฟีเจอร์ Next Invest ในแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับและสามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store แล้วก็ Google Play ได้เลยนะครับหรือถ้าหากใครสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมและเปิดบัญชีลงทุนกับ Next Invest เนี่ยก็สามารถไปที่แอปกรุงไทย Next ในเมนูกองทุนรวมได้เช่นกันนะครับและหวังว่าความรู้เกี่ยวกับการเลือกกองทุนลดหย่อนภาษีทั้ง RMF แล้วก็ SSF จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในวันนี้นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายว่าการเลือกกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยต้องนำเงินที่ได้จากการทำงานอย่างหนักเนี่ยมาเปลี่ยนสภาพเป็นสินทรัพย์ในรูปแบบของกองทุนเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็ควรที่จะรู้จักความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับรู้เป้าหมายทางการเงินของตัวเองและศึกษาในสินทรัพย์ที่จะลงทุนให้ละเอียดนะครับก่อนจากกันไปครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการ Mission Invest ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club ราคาเริ่มต้น 50 บาทสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกกดสมัครอ่านรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต